ในหลาย ๆ สถานที่หลาย ๆ องค์กรได้เอาในระบบของ เอ ไอ เข้ามาตรวจจับมาใช้แทนคน
ถ้าถามว่า เอ ไอ จะมาแทนคนได้ไหม ก็ตอบว่าแทนได้บางส่วน
ตอนนี้พี่รู้ไหมเป็นกระแสอยู่ เอา เอ ไอ อ่ะช่องโมโนอ่ะมาทำเป็นนักข่าว และนักข่าวต่อไปจะเหลืออาชีพอะไรพี่
อืม
อย่างต่อไปมีหน้าหนูกับหน้าพี่ขึ้นมาพูดกันเองไม่ต้องมีหนูกับพี่
อืม
แล้วเราสองคนจะอยู่กันยังไงอะ
อืม <laughs>
พี่ระบินหนูมีคำถามเป็นคำถามหนึ่งเนี่ยเป็นคำถามเด็ดสำหรับสภาวะตอนนี้เช่นกันที่มันมาควบคู่กันเลยนะ
อืม
ระหว่างโรคซึมเศร้ากับ เอ ไอ
อืม
พอการที่คนเราเนี่ยไปใช้ เอ ไอ มากๆ ปัจจุบันเนี่ยคนไปอยู่กับเทคโนโลยีมากๆ อยู่กับ เอ ไอ มากๆ มันทำให้คนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเยอะแยะ พี่ว่าอันนี้มันมีผลกับชีวิตจริงๆไหม หรือว่าเราจะแก้ปัญหาไอ้เรื่องพวกนี้ยังไงดี
การมาของ เอ ไอ เนี่ยกลับกลายเป็นว่าทำให้คนเนี่ยอยู่เครื่องจักรน้อยลงนะ พอ เอ ไอ ช่วยในการ create ในการคิดสร้างสรรค์อะไรเพิ่มมาได้ปั๊บเนี่ยสิ่งสำคัญของคนคืออะไร คือประสบการณ์ที่ เอ ไอ ไม่มี
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการฉันนี่แหละตัวแม่ เราจะพลาดเรื่องนี้ไปไม่ได้เลย เพราะว่าเนื่องจากยุคสมัยมันเปลี่ยนไป อะไรแปลกๆใหม่ๆมันก็จะเข้ามารวมทั้งเทคโนโลยีด้วย เราจะมาคุยในเรื่องของ เอ ไอ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะคุยคนเดียวไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเอาผู้ที่ชำนาญ มีความรู้ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยี ความเก่งในเรื่องของ เอ ไอ แล้วก็ในเรื่องของบล็อกเชน รวมทั้ง Bitcoin แล้วก็ Bitkub เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะในด้านนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับดร.เรือบินค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หนิง
สภาวะแบบนี้เทคโนโลยีมันเดินไปข้างหน้าแบบรวดเร็วมากๆเนาะ
อืม
ในหลายๆสถานที่หลายๆองค์กรได้เอาในระบบของ เอ ไอ เข้ามาตรวจจับมาใช้แทนคน พี่เรือบินมองในเรื่องของอนาคตว่าเป็นไปได้ไหมที่ว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะมาทำทุกอย่างแทนคนได้หมดเลยอะไรเงี้ย
ถ้าตอบคำว่าทำทุกอย่างแทนคนได้หมดไหม ต้องตอบว่าไม่ได้ทุกอย่าง ถ้าถามว่า เอ ไอ จะมาแทนคนได้ไหม ก็ตอบว่าแทนได้บางส่วน
เทคโนโลยีรวมทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้ามาทำให้คนหมดความสำคัญไปเลย
จริงๆแล้วเทคโนโลยีเนี่ยมาเรื่อยๆเนาะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ ถ้ายุคสมัยหนึ่งเนี่ยการธุรกิจหรือการผลิตละกัน การผลิตสิ่งต่างๆนะครับ ถ้าเป็นสินค้าการเกษตรนะก็คือใช้คนเข้าไปปลูกผัก ปลูกข้าว ปลูกสิ่งต่างๆ เอามากิน ถ้าเป็นเรื่องของการผลิตสิ่งของต่างๆเนี่ยอย่างเช่นอ่ะเสื้อผ้าเมื่อก่อนก่อนที่จะมีเครื่องจักรหรืออุตสาหกรรมอ่ะมันก็ใช้คนแหละ ทีนี้ถามว่าเอ้ยทำไม เอ ไอ เนี่ยที่มาเมื่อปีที่แล้ว มันถึงได้กลายเป็นเรื่องที่ว่าพี่ใช้คำนี้แล้วกันนะ เป็นระเบิดนิวเคลียร์ในเชิงเทคโนโลยีเลย
อืม ความเป็น เอ ไอ อ่ะมันเข้ามาแทนที่ในชีวิตเรา
อืม
มัน disrupt อาชีพเรา มัน disrupt ความเป็นเรา มันมาแทนคนอ่ะ ตอนนี้พี่รู้ไหมเป็นกระแสอยู่ เอา เอ ไอ อ่ะช่องโมโนอ่ะมาทำเป็นนักข่าว และนักข่าวต่อไปจะเหลืออาชีพอะไรพี่
อืม
อย่างต่อไปมีหน้าหนูกับหน้าพี่ขึ้นมาพูดกันเองไม่ต้องมีหนูกับพี่
อืม
แล้วเราสองคนจะอยู่กันยังไงอ่ะ
อืม
ใช่ปะ
<laughs> ที่พี่หนิงพูดเนี่ยจริงเลย แต่ที่จะเท้าความไปก็คือว่า เอ ไอ อ่ะมันมาสักพักแล้วนะตั้งแต่ยุคของอ่า Siri ที่อยู่ในมือถือเราพูดไปถามได้ตอบได้ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยที่มันเป็นระเบิดนิวเคลียร์แล้วก็ใหญ่กว่าทุกๆเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมาด้วย ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าคำว่า generative เอ ไอ อ่ะคือวันนี้ เอ ไอ สามารถคิดสร้างสรรค์ได้แล้ว มาวันนี้ของ ChatGPT เนี่ยของ OpenAI ค่าย OpenAI ที่ Microsoft ลงทุนเนาะแล้วก็ค่าย Google เองเขาก็ทำ เอ ไอ ชื่อว่า Gemini ขึ้นมา
อืม
นะครับสองค่ายเนี่ยกำลังเป็นที่ที่นิยมที่ใช้เลย ก็เป็นเพราะว่าตัว generative เอ ไอ อันเนี้ยหรือเรียกสั้นๆว่า Gen เอ ไอ เนี่ยมันคิดสร้างสรรค์แทนคนได้
ความน่ากลัวคือเมื่อก่อนอะพี่เป็นคู่แข่งหนูสมมติเพื่อนๆคือคู่แข่งเราแต่วันนี้คู่แข่งเรามันไม่ใช่คนอะพี่อยู่ดีสมมติหนูนั่งทำงานอยู่ดีหนูอาจจะตกงานไปเลยก็ได้
อืม
เอ ไอ มาแทนหนูได้ดีกว่าที่หนูนั่งทำงานอยู่นะตอนนี้อะไรเงี้ย
ใช่ เป็นความจริง แต่มันเป็นความจริงครึ่งหนึ่ง ตั้งแต่พี่อ่ะได้ใช้ Gen เอ ไอ เนี่ยมาในการทำงานนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วพี่ก็อ่ะพอมันมีการพัฒนาไประดับหนึ่งใช่ไหมเราก็มาใช้ประโยชน์จากมันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจนวันนี้เนี่ยถ้าของ ChatGPT เนี่ยเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ละ มีความสามารถมากมายเนี่ยพี่ได้เห็นชัดเจนเลยว่าพี่อ่ะทำงานได้เร็วขึ้น สิบ เท่า แล้วมาวันนี้ไม่ใช่แค่ตัวพี่คนเดียวนะ พี่สอนเลขาพี่แต่ละบริษัทอ่ะให้ใช้ Gen เอ ไอ ให้เป็นมัน สิบคูณสิบอ่ะมันทำให้ทีมงานของเราอ่ะกลายเป็นคนที่เก่งมากขึ้นจริง
มี เอ ไอ มาช่วยทำงานได้ขนาดนี้แล้วว่าถ้าประสิทธิภาพของคนที่มีอยู่ภายในองค์กรพี่อ่ะ
ๆอืม อืม
ขึ้นทีสี่สิบเท่าทุกอย่างนั่นแปลว่าพี่ต้องสามารถที่จะลดพนักงานหรือจำนวนคนลงไปตามกำลังผลิตที่มันมากขึ้นขนาดเนี้ย
ถ้าเป็นตัวพี่เองพี่ไม่ปรับ
หรือพี่รับงานเพิ่มอ่ะ
ใช่รับงานเพิ่ม อย่างตัวหนึ่งของพี่เนี่ยพี่ทำเรื่องของการวิจัยการตลาดหรือ Market Survey นะก็คือทำโพลสมมุติว่าจะออกรายการอย่างเงี้ยมีคนชื่นชอบชอบแบบมุมไหนชอบแบบแนวไหน นอกจากที่เราดูที่ยอดวิวแล้วเนี่ยบางทีการที่เราทำ survey อะเราจะได้รู้รู้เรตติ้งว่าเฮ้ยคนชอบเราเพราะอะไรเพราะยังไง เพื่อที่ว่าเราจะได้มาพัฒนาคอนเทนต์ของเราให้มันตรงใจกับคนในแต่ละกลุ่ม
อืม
พวกนี้ต้องผ่านการทำวิจัยการตลาดหรือว่า Market Survey Market Survey เนี่ยโดยเฉลี่ยเลยนะ ที่พี่ถามนักวิชาการหลายคนนะ ใช้เวลาทำประมาณ หนึ่ง เดือน แต่มาวันนี้แพลตฟอร์มของพี่อ่ะใช้ เอ ไอ ทำจาก หนึ่ง เดือนอ่ะเหลือเพียง สอง ชั่วโมง
อันนี้คือกำลังขายโปรแกรมอยู่หรือเปล่า
อ่ะ tie-in นิดหน่อย
เออใช่ไหมมีการ tie-in เข้ามาด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
ยังไงนะบริษัทอะไรถ้าจะจ้างต้องทำยังไงนะ
ดีโวตดีโวตเราทำ survey หลายเรื่อง
เออสามารถรับทำอะไรบ้างคะอ่ะให้ให้ขายของนิดนึง tie-in เข้ามานิดนึง
ไอ้ ไอ้คำหลายเรื่องใช่ไหมก็มีก็มีขายตั้งแต่ทำวิจัยเนาะใครจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่จะตอบสนองอ่ะผู้ใช้ใช่ไหมเพราะว่าพี่ก็เน้นบอกว่าเฮ้ยเราต้องมีความเข้าใจในผู้ใช้ว่าเขาอยากได้อะไร เราก็นำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการของเรา ถ้างานภาครัฐเชิงภาครัฐเนี่ยพี่ก็ทำเรื่องของนโยบายเพราะเราอยากจะให้เป็นนโยบายที่เกิดจากเสียงของประชาชน ตรงใจประชาชนจริงๆเนาะเราก็ทำโพลตลอดฮะแล้วก็มีการส่งสื่อมวลชนเนาะว่าคนมองว่าอ่ะนโยบายนี้ตรงใจไม่ตรงใจหรือมีการแข่งขันกันระหว่างพรรคการเมืองอย่างเงี้ยนะพี่ก็มองว่าพรรคการเมืองต้องรู้ว่าเรตติ้งคนพึงพอใจของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ดูแค่วันเลือกตั้งแล้วมาเจอกันอีกทีสี่ปีแต่ว่าหลังจากที่เลือกตั้งเสร็จแล้วอ่ะถ้าเขาคอยสำรวจความพึงพอใจตลอดเวลาว่าคะแนนเสียงเขาขึ้นไหมขึ้นก็รู้ว่าทำดีแล้วถูกไหมถ้าคะแนนเสียงลงก็จะได้ไปแก้ไขไปฟังปัญหาจากประชาชนให้ชัดๆอืม
อืม พี่งั้นหนูถามเลยสิ ในฐานะหนูเป็นบุคลากรเป็นคนเนาะเป็นธรรมดาพี่ลองแนะนำหน่อยคนทั่วๆไปอ่ะถ้าจะสู้กับ เอ ไอ หรืออยากให้ตัวเองมีตัวตนในการที่จะไม่ถูก เอ ไอ disrupt ไป หรืออยากจะให้ตัวเรายังคงอยู่ในในอาชีพได้อะ
ครับ
ต้องปรับตัวยังไงให้เราสามารถคงอยู่ในสถานการณ์ที่เทคโนโลยีมันปรับเปลี่ยนไปขนาดนี้ เอ ไอ เข้ามามันไปอย่างรวดเร็วขนาดเนี้ย
คือทุกคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่มันมีโอกาสทุกคนต้องทัน พี่ก็มีการเปิดอบรมเนาะสอนการใช้ เอ ไอ ด้วยในองค์กรหรือว่าในการทำธุรกิจอย่างเงี้ยที่มันทำงานให้ได้แบบสิบเท่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะเชื่อไหมว่าทุกวันนี้ที่ไปพูดหรือเปิดอบรมอ่ะพี่ให้คนยกมือนะเพราะเพราะบางทีบางบางงานก็เกี่ยวกับ เอ ไอ บางงานไม่เกี่ยวพอพอไม่เกี่ยวปุ๊บเราพูดเรื่อง เอ ไอ ถูกไหมเราก็ถามว่าเออมีใครที่ใช้ เอ ไอ บ้างแล้ว เชื่อไหมว่ามีอยู่ประมาณสักอ่าถ้าถ้าร้อยคนยกมือสักห้าคนแล้วพอเราถามลึกขึ้นไปอีกใช้ทำแบบไหน หลายคนยังคงใช้เพียงแค่การ search ข้อมูล แต่ยังไม่ถึงขั้นใช้ทำงานแทนเรา ถ้าเรามี Data ที่เก็บเองภายในองค์กร หรือเก็บจากเสียงของลูกค้าอย่างเงี้ยเป็น Data เฉพาะแล้วนี่ search ไม่เจอเราเก็บมาเอง
อืม
เอาใส่ เอ ไอ เอ ไอ ของเราเนี่ยฉลาดขึ้นเพราะว่า Data เนี่ยคือหัวสมองของ เอ ไอ พูดง่ายๆว่าเอา Data เนี่ยนะจับยัดเข้าไปแล้วถามเขาว่าแผนธุรกิจในไตรมาสหน้าควรทำอย่างไรคิดมาให้เราเลย และยิ่งเราใส่มากขึ้นเรื่อยๆนะใส่แบบละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆมันคล้ายกับการที่ว่าการสั่ง เอ ไอ Gen เอ ไอ ทุกวันนี้ไม่ต่างอะไรกับเราสั่งทีมงานของเรา หรือว่าเราสั่งเลขาของเรา
คนเนี่ยกว่าจะได้ข้อมูลอะไรมาทีหนึ่งกว่าจะมานั่งใส่ข้อมูลลงไปกว่าจะเริ่มคีย์เริ่มประมวลผลเริ่มออกมามันยากมากๆแต่นี่พี่เล่นกวาดมาทีเดียว
อืม
เอ ไอ มันคำนวณหมดแล้วอะมันไม่มีวันที่คนจะไปชนะ เอ ไอ
สำหรับพี่อาจจะยังไม่ได้ถูกซะทีเดียว คือที่พี่บอกว่า เอ ไอ มาแทนคนไหมต้องตอบว่าใช่แต่มันแทนแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งเคยรู้ไหมจากหนึ่งปีที่ผ่านมาที่พี่เห็นคนใช้ Gen เอ ไอ เนี่ยนะพี่ก็เลยพบว่าและคำนี้ได้มาจากวิทยากรคนหนึ่งที่เราไปขึ้นเวทีด้วยกันเขาพูดคำว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ ไอ อ่ะไม่ได้มาแทนคนหรอกแต่คนที่ใช้ เอ ไอ เป็นอ่ะมาแทนคนที่ใช้ เอ ไอ ไม่เป็นหนิง
เอออันนี้ดี
พี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลถูกปะเมื่อก่อนเนี่ยพี่จะให้ทำกราฟหนึ่งเข้าโมเดลหนึ่งนะคอมพิวเตอร์นั่งประมวลผล ประมวลเสร็จปุ๊บพี่ต้องบอกน้องๆ analyst นักวิเคราะห์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยโอเคอันนี้มันต้องพลิกอย่างนั้นพลิกอย่างนี้ข้อมูลมันต้องพลิก
อืม
พลิกกราฟลองพอตอันนั้นคู่กับอันนั้นอันนี้ถูกไหมข้อมูล A กับ B B กับ C หนึ่งชุดอะหนึ่งอาทิตย์ถึงจะมาส่งพี่อะแต่ทุกวันนี้พี่บอกให้ Gen เอ ไอ ไปพลิกข้อมูลมาให้พี่ห้านาทีเสร็จละพี่สามารถจะมีเป็นร้อยกราฟเพื่อจะให้พี่มาดึงดูได้ว่าอันนี้แหละคือข้อมูลที่สำคัญที่จะส่งต่อไปให้แบบเฮ้ยนักการตลาดเอาไปวางแผนการตลาดนักกลยุทธ์ธุรกิจเอาไปวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจหรือแม้กระทั่งทั้งล่าสุดเนี่ยเอาข้อมูลของใครทำอีคอมเมิร์ซจะรู้เลยว่าหัวใจสำคัญนะคือการที่ว่าเราจะสั่งซื้อของมาปริมาณขนาดไหนเพื่อที่จะทำให้ว่าพอมีคนจะมาซื้อของเราไม่เสียโอกาสในการขายคือสินค้าเรามีสต็อกอยู่ในสต็อกพอขายในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ได้สต็อกไว้มากจนเกินไปจนสินค้าเก่าจนระบายของไม่ทันหรือเงินไปจมถูกปะพี่เอาสมการมาจากหุ้นส่วนพี่อะนะที่เขาทำเรื่องนี้มา สิบยี่สิบ ปีเอามาใส่ เอ ไอ แล้วเอามาวิเคราะห์แล้วก็เอาของเพื่อนเอาตัวอย่าง Data ตัวอย่างจากของเพื่อนมาว่าเฮ้ยเขาจัดการสต็อกยังไงแค่พี่ใส่ในหัวสมองตรงนี้เข้าไปอะเชื่อไหมลดต้นทุนได้ ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถามว่าเอ้ยถ้าคุณมี เอ ไอ แต่คุณไม่มีสมองประสบการณ์ที่เคยทำมา มันประสิทธิภาพคนละเรื่องอะคือจริงๆแล้ว เอ ไอ ไม่ได้มาแทนมนุษย์ แต่ว่ามนุษย์ที่ใช้ เอ ไอ เป็นน่ะจะมาแทนมนุษย์ที่ใช้ เอ ไอ ไม่เป็น
อันนี้ดีมากเลยค่ะพี่ระบินหนูมีคำถามเป็นคำถามหนึ่งเนี่ยเป็นคำถามเด็ดสำหรับสภาวะตอนนี้เช่นกันที่มันมาควบคู่กันเลยนะระหว่างโรคซึมเศร้ากับ
อืม
เอ ไอ
อืม
พอการที่คนเราเนี่ยไปใช้ เอ ไอ มากๆมันเป็นเรื่องของคนไปคุยกับเครื่องมือและเทคโนโลยีแต่เมื่อก่อนสมัยก่อนในการทำงานหรือธุรกิจมันคือคนคุยกับคนคนคนมันเกิดการปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นมันทำให้คนได้พูดคุยกันนะคะมันทำให้คนได้มีความรู้สึกมีอารมณ์ร่วมแต่พอปัจจุบันเนี่ยคนไปอยู่กับเทคโนโลยีมากๆอยู่กับ เอ ไอ มากๆมันทำให้คนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเยอะแยะพี่ว่าอันนี้มันมีผลกับชีวิตจริงๆไหมหรือว่าเราจะแก้ปัญหาไอ้เรื่องพวกนี้ยังไงดี
คือพี่คิดว่าการมาของ เอ ไอ เนี่ยกลับกลายเป็นว่าทำให้คนเนี่ยอยู่เครื่องจักรน้อยลงนะอ่ะลองคิดภาพนะครับถ้าสมมติเราจะผลิตของสักอย่างหนึ่งแล้วเราอ่ะจะต้องผลิตจนกระทั่งดีไซน์จนกระทั่งเสื้อตัวนี้เสร็จออกจากดีไซน์จนกระทั่งออกมาเนี่ยเมื่อก่อนถ้าใช้เทคโนโลยีสมัยก่อนนะคนที่มีหน้าที่ในการควบคุมเครื่องจักรใช้เวลานานมากอ่ะอย่างเช่นดีไซเนอร์จะดีไซน์เสื้อตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเมื่อก่อนใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะขีดเขียนเสร็จ
อืม อ๋อหนูรู้แล้วพี่จะพูดว่าอะไรหนูเบรก
ผมจะพูดว่างานเท่ากันเนี่ยมันทำได้เร็วขึ้นนะเมื่อก่อนในดีไซเนอร์ต้องใช้เวลาแบบเป็นวันเลยกว่าจะดีไซน์เสื้อตัวหนึ่งเสร็จแต่วันนี้เสื้อตัวหนึ่งใช้เวลาแค่ห้านาทีดังนั้นหมายความว่าไงหมายความว่างานเท่ากันคนจะอยู่เครื่องจักรน้อยลงเพราะเครื่องจักรเขาฉลาดมากขึ้น
อืม
เราไม่ต้อง input เราไม่ต้องให้ข้อมูลอะไรเขามากมายเดี๋ยวเขาออกมาให้เราเอง
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าไงคือคนเนี่ยพอเวลาเสร็จจากเครื่องจักรปั๊บเนี่ยจะมีเวลามากขึ้นในการปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นพอ เอ ไอ ช่วยในการ create ในการคิดสร้างสรรค์อะไรเพิ่มมาได้ปั๊บเนี่ยสิ่งสำคัญของคนคืออะไรคือประสบการณ์ที่ เอ ไอ ไม่มี เอ ไอ เขาจะมีประสบการณ์จาก Data ที่ใส่เข้ามาเนาะอยู่ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าเก็บใส่เข้าไปเองแต่ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากคนจากคนน่ะยังไง เอ ไอ ก็แทนไม่ได้ดังนั้นวันนี้ถ้าเราให้ เอ ไอ ทำงานแทนเราไปสิบเท่าปุ๊บจากเดิมใช้เวลาสิบชั่วโมงเหลือหนึ่งชั่วโมงที่เหลืออีกเก้าชั่วโมงอ่ะเอาไปนั่งพูดคุยกันเอาไปเจอกันเอาไปเรียนรู้กันถูกไหมฮะเอาไปเก็บเกี่ยวเพราะว่าการที่เรามารู้จักกันเนาะความสัมพันธ์เนี่ยคุณค่าของมันคือการที่เราอะแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันและรู้จักกันช่วยกันคิดช่วยกันทำพี่ว่าตรงนั้นน่ะมนุษย์จะได้เวลาเพิ่มขึ้น
เออ เอออันนี้งั้นหนู support พี่หนูเห็นด้วยกับพี่เพราะตอนแรกอะตอนแรกหนูก็เคยคิดนะว่า
อืม
เอ ไออะมันอาจจะมีผลกับชีวิตคนเรา
อืม
มันทำให้คนอะเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นเพราะนั่งเครียดอยู่กับคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีแล้วจนไม่มีเวลาไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแต่หนู
อืม
support พี่อยู่เรื่องหนึ่งคือว่ามันไม่จริงหรอก
อืม
เพราะว่าส่วนตัวหนูเชื่อเรื่องหนึ่งว่าบางทีอะเราอยู่กับคนก็จริงแต่เราอยู่กับคนที่เขาพูดไม่รู้เรื่องระบบการทำงานไม่มีวิธีคิดไม่ได้ความสามารถไม่ได้แล้วเรานั่งพูดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆประมวลผลไม่เสร็จแล้วก็กลับมาทำงานซ้ำๆใช้ระยะเวลากับมันมากๆความเครียดของเราสะสมเพราะอย่างน้อยคือเวลาเราคุยกับเทคโนโลยีมันมันไม่โต้ตอบให้เรารู้สึกแย่เพราะว่าเราใส่ข้อมูลไปไม่ถูกมันก็เลย
อืม
process ออกมาผิดแต่ถ้าเราใส่ Data ที่มันถูกทุกอย่างมันก็จะถูก
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกับคนที่มันบางทีคือตรรกะไม่ได้ logic ไม่ได้ทัศนคติไม่ได้วิธีคิดไม่ได้แล้วยิ่งใส่ไปความเครียดมันมันเกิดขึ้นที่เราเพราะเราเหมือนเราเหมือนคุยกับคนพูดไม่รู้เรื่องมันทำให้ความเครียดน่ะสะสมและกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้อันนี้หนูเห็นด้วยกับพี่
อืม ใช่
งั้นแสดงว่าวันนี้หนูขอสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันว่าเอ
อืม
ไอ ไม่ได้ทำให้คนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เข้ามาเนี่ยทำให้คนเนี่ยจิตสุขภาพจิตดีขึ้นเพราะจะทำให้เราล่นระยะเวลาในเรื่องของการทำงานแล้วก็มีเวลาไปสังสรรค์มากขึ้นแล้วก็เอาเวลาไปเจอกันมากขึ้นได้พูดคุยกันมากขึ้นแล้วเข้าสังคมได้มากขึ้นฉะนั้นหนูสรุปแบบนี้เลยแล้วกัน
อืม ถูกต้อง ซึ่งนั่นคือคุณค่าที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เลย
โอเค อันนี้คือ the best นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่พี่เรือบินจะสรุปวันนี้ก็คือว่า เอ ไอ ไม่ได้เข้ามาทำให้เราอะตกงานหรือเข้ามาทำให้ชีวิตเราอะหมดอาชีพหรือหมดคุณค่านะคะ แต่คนที่ใช้ เอ ไอ เป็นจะเข้ามาแทนคนที่ใช้ เอ ไอ ไม่เป็น ฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องของ เอ ไอ และเทคโนโลยี อยากให้เข้ามาเรียนรู้และมีบทบาทมากขึ้น แล้วเข้ามาทำความรู้จักกับ เอ ไอ ให้มากขึ้น เพราะเนื่องจากว่าโลกเราเปลี่ยนไปได้ไกลแล้ว วันนี้คลิปนี้นี่มีประโยชน์มากๆนะคะ ยังไงต้องขอขอบพระคุณพี่ดรเรือบินสุดหล่อของเราด้วย
ขอบคุณครับพี่หมิงสุดสวยครับ
นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในรายการฉันนี่แหละตัวแม่ค่ะ